ค่าเพียงดิน ดินนั้นเคยรักใครมาก่อน ดินรักใครแน่นอน ไม่เคยอาวรณ์เปลี่ยนคำ ฟ้าใช่ไหมใจดำ ฟ้าใช่ไหมเพ้อพรำ ให้ดินจำคำฝากใจ ไม่รู้ตัวสักนิดเลยว่า จะต้องตรมน้ำตา เมื่อเธอระอาแก่ใจ สู้ถนอมเรื่อยไป ดินเจ็บมาเท่าไร แล้วใครจะรู้ค่าดิน ฝากดิน เกลียดเดือนฟ้าเตือนใช่ไหม แล้วใคร แล้วใครเล่าน้ำตาริน ฟ้าหัวเราะเยาะยัน เพราะฉันเป็นดิน จะโปจะปดอาจิน ก็เพราะดินมันโง่เขลา ดินนั้นคงระทมยิ่งกว่า ตายไม่ได้เห็นหน้า ก็ตรมอุราปวดร้าว ยามเมฆมิดบังเงา กว่ารู้ตัวก็เศร้า โทเรามันก็แค่ดิน ดินนั้นคงระทมยิ่งกว่า ตายไม่ได้เห็นหน้า ก็ตรมอุราปวดร้าว ยามเมฆมิดบังเงา กว่ารู้ตัวก็เศร้า โทเรามันก็แค่ดิน ค่าเพียงดิน ส่งความสุขมอบกำลังใจให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับบรรยากาศ สายลมธรรมชาติท้องทุ่งนา